ค่ะ หลังจากที่เราได้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะเราก็จะมาสมมุติว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เดินทางมาประเทศญี่ปุ่นแล้ว ลูกค้าก็อยากจะหาร้านอาหารไทยนะคะ ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นสัก5อันดับนะคะ ว่าร้านไหนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็อร่อยนะคะ โดยใช้ตัวช่วยส่วนตัวของเรานะคะ ในการหาสถานร้านอาหารนะคะ ให้เรานะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาทดลองใช้ตัวช่วยส่วนตัวของเราดูนะคะ ช่วยหาร้านอาหารไทยแถวนี้ที่เรตติ้งสูง 5 อันดับแรก ค่ะ เมื่อเขาประมวลผลนะคะ เขาก็จะได้ร้านอาหารไทยพร้อมพิกัดนะคะ มาให้เราแบบนี้เลย เราก็ไม่ต้องไปค้นหาข้อมูลเองให้มันยุ่งยากนะคะ เราแค่ใช้ตัวช่วยส่วนตัวให้เขาหาร้านอาหารใน 5 อันดับให้เราได้เลย เราก็จะได้ทั้งร้านอาหารที่อร่อย แล้วก็ใช้เวลาได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูได้นะคะ